เอาละครับ คลิปนี้จะเป็นสปอยเรื่อง Mercenary Enrollment ตอนที่ 111 นะครับ ตอนล่าสุดเลย ความเดิมตอนที่แล้วก็คือยูอีจินนะครับ บุกไปถึงที่บ้าน ของท่านวุฒิสมาชิกคิมนะครับ เพราะว่าไอ้หมอเนี่ยมันสั่งให้พวกแก๊งอันธพาลไปทำร้ายปู่ของมัน แต่พอดี แก๊งอันธพาล อีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าแก๊งอ่ะชาดูซิกอ่ะที่คอยให้การสนับสนุนพระเอกได้ช่วยไว้ทันการพอดีแล้วก็กำลังยกพวกมาช่วยนะแต่ว่า ไม่ทันแล้วพระเอกแบบบุกมาก่อนแล้ว มาถึงตอนนี้วุฒิสมาชิกคิมเนี่ยก็เริ่มคิดได้แล้วว่าเฮ้ยคำพูดที่ชาดูซิกเคยเตือนไว้ว่าเนี่ยมันเล่นด้วยผิดคนแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบ อย่าไปยุ่งกับพระเอกเลยอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นความจริงมันเริ่มคิดได้แล้วว่าเฮ้ย พลาดแล้วนี่หว่าไปยุ่งแบบผิดคนแล้วจริงๆด้วยอะไรเงี้ย เขาก็เห็นแบบว่าพระเอกแบบว่าจัดการพวกแก๊งอันธพาลของไอ้อ้วนนั่นน่ะ ที่แบบว่า เข้ามาลุมอ่ะโดนจัดการทีละคนทีละคนเว้ยโดยแบบพระเอกแบบ ไม่เป็นอะไรเลยอ่ะคือแบบความห่างชั้นของ skill ความสามารถมันต่างกันเยอะมากไง แม้แต่ไอ้สองพี่น้องที่แบบว่าเนี่ยสองพี่น้องที่แบบบูลลี่น้องสาวของพระเอกอ่ะของ อีจินอ่ะนะที่บูลลี่ยูดายุนอ่ะ ก็แบบยังอึ้งเลยว่าเฮ้ย นี่มันพี่ชายของไอ้ดายุนไม่ใช่หรอทำไมแบบมันสู้เก่งอะไรขนาดนี้วะแล้วแบบไม่ใช่แค่สู้เก่งเท่านั้นนะอีกฝ่ายเป็นถึงแก๊งอันธพาลแต่กลับแบบว่า โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวเลย คือแบบทำอะไรพระเอกไม่ได้เลยเว้ยแบบมันก็ยิ่งแบบ อึ้งอ่ะแบบช็อกกันแบบตามๆกันเลยเว้ย ทีนี้ไอ้อ้วนที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยมันก็รู้สึกว่า ปล่อยเป็นนี้ต่อไปไม่ได้แล้วมันต้องฉวยโอกาสจังหวะที่ลูกน้องกำลังแบบว่าดึงความสนใจสู้กับพระเอกอ่ะแอบแบบว่าเป็นพี่ออฟปองศักดิ์เว้ยแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ คือแบบจังหวะที่พระเอกกำลังแบบว่าเผลออะไรอย่างเงี้ยสนใจการต่อสู้กับลูกน้องมันอยู่ก็จะแอบแบบเอามีดมาเสียบข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพระเอกรู้ทันเว้ยเพราะว่าพระเอกมันแบบเป็นอย่างว่าทหารรับจ้างแบบระดับเทพอะเนาะก็คือต้องคอยมองสถานการณ์โดยรวมอยู่แล้วระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้ว ไอ้วันนี้ก็คือกำลังจะเข้ามาแทงฟึบแต่พระเอกก็คือรู้ตัวทันแล้วก็ล็อกแขนมันไว้เสร็จแล้วก็ เอามีดอะที่ตัวเองมีอะแทงสวนไปตรงหัวไหล่มือข้างที่มันพยายามเอามีดจะมาแทงพระเอกนั่นแหละ เสร็จแล้วก็ถีบมันล้มไป จากนั้นก็เดินเข้าไปหาแบบ วุฒิสมาชิกคิมเว้ย ไอหานี้ก็แบบขู่ว่า รู้ใช่ไหมว่าบ้านเมืองมีกฎหมายถ้าเกิดทำมันอย่างเงี้ยเรื่องมันไม่จบง่ายๆแน่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะ คือแบบว่าตัวเองก็กลัวไงแต่แบบพูดแบบว่าเหมือนแบบปากดีทั้งที่ตัวเองแบบขาสั่นอะไรเงี้ยยืนไม่ได้เว้ยแล้วก็ถอยพระเอกเดินไปหามันพยายามถอยถอยถอยหนีไปแบบ สะดุดไอ้ซากศพหรือแบบไอ้ไม่ใช่ซากศพหรอกมันก็เหมือนแบบไอ้ที่มันล้มบาดเจ็บอยู่อ่ะมันคงยังไม่ตายหรอกมั้งพวกลูกน้องของไอ้อ้วนเนี่ย สะดุดล้มไป แล้วพระเอกก็แบบว่าเดินเข้าไปเหยียบมือ เหยียบมือของมันแล้วก็แบบขยี้เลยเว้ยขยี้มือของไอ้วุฒิสมาชิกคิมเนี่ย ขยี้แบบแรงๆเลยไอ้นั่นก็ร้องโหยหวนเลย พระเอกก็พูดสวนกลับไปว่าใช่ แกพูดว่าต้องยอมรับผลของการกระทำของตัวเองใช่ไหม ไอ้นี่ก็แบบช็อกเว้ยคือแบบโดนเหยียบมือเจ็บเจ็บไม่พอแรงแล้วแม่งช็อกอีก สักพักไอ้พวกเสียงลูกน้องที่ยืนอยู่ทางด้านหลังแม่งก็ร้องเว้ยแบบเหมือนโดนแบบจู่โจม ก็หันไปดูอ้าวแก๊งอีกแก๊งหนึ่งแม่งมาบุกมาช่วยก็คือแก๊งของชาดูซิก ชาดูซิก ก็แบบพึมพำว่าเอ้า ถึงว่าทำไมคนข้างนอกมันแลดูน้อยถึงว่าทำไมศัตรูแก๊งศัตรูเนี่ยมันอยู่ข้างนอกแบบน้อยจัง ที่แท้ ก็มาข้างในนี่เองโดนพระเอกกวาดเรียบเลยคือแบบแม่งเดินเข้ามาเห็นแบบมีแต่ซากแบบนอนกันแบบเกลื่อนอ่ะเป็น10-20 คนอ่ะ แล้วมันก็เจอวุฒิสมาชิกเห็นแบบว่ากำลังนอนกุมมืออยู่เว้ยแบบว่าหมดสภาพเลยโดนพระเอกเหยียบมือไป แล้วก็ทักทายแบบกวนตีนว่า ไม่เจอกันนานเลยนะวุฒิสมาชิก สบายดีไหม <laughs> คือแบบอีห่าสภาพโดนเหยียบขนาดนี้ มือแบบเจ็บขนาดนี้แล้วดูแบบบ้านมึงเละเทะพระเอกบุกมาแบบเละขนาดนี้เนี่ยไม่ถามสบายดีไหมอีกเหรอ เป็นกูก็ไม่สบายหรอวะโดนแบบนี้ ก็เนี่ยแหละครับตอนที่111ก็มีประมาณนี้นะจบที่รอยยิ้มแสยะอันชั่วร้ายของชาดูซิกนะแบบว่า คงคิดในใจแล้วบอกกูเตือนมึงแล้วไม่ฟังเลยบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันมึงเล่นด้วยผิดคนแล้วมันก็ยังไม่จบเคยโดนแบบว่า อะไรนะที่ตอนแรกๆพระเอกมันแบบว่าเอาข้อมูลที่มันแบบว่ายักยอกเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ลูกมันชอบบูลลี่น้องสาวมันเนี้ยไปประจานจนแบบตัวเองโดนถอดออกจาก สภาออกจากวุฒิสมาชิกและโดนถอดออกจากตำแหน่งแล้ว ยังไม่เข็ดยังไม่ไหว ยังไปหาจ้างแก๊งอื่นแบบว่า มาเล่นงานอีกเล่นกับใครไม่รู้ซะแล้ว และแถมยังมีชาดูซิกหนุนหลังอีกเรียบร้อยแหละไม่รู้ว่าตอน112ต่อไปนี่จะเป็นยังไงบ้างกูว่าเละเทะ วุฒิสมาชิกคิมมึงไม่ได้เกิดแน่นอน <laughs> ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้แหละครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องมังงะด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ